ช่องไหนเปิดมาเจอเลย อันนี้ช่องตาเล่ค่ะ ช่องตาเล่ใจเกินแสน แชร์ให้แล้ว คุณอภิเพชรา ขอบคุณค่ะ ช่องตาเล่ก็เพิ่งเปิดได้ 2-3 เดือนนี่ค่ะ 2-3 เดือนนี่แหละ เพราะว่าทำเผื่อไว้อย่างนี้แหละ ถ้าเกิดอย่างนี้หมด ช่องของพ่อบอยทั้งหลายช่อง ก็ช่องแล้วก็โดนบล็อกข้างละอัน แล้วก็เฮ็ดอันใหม่ แต่ของยายเนี่ยก็เฮ็ดไว้ช่องเดียว แล้วที่นี่ก็เลยแบบ เอาเปิดของตาเล่ไว้หน่อย เผื่อยังไง กลับขอนแก่นเมื่อใดน้อ อีกสักอาทิตย์หนึ่งค่ะ ต้องได้ยินเสียงคุณยายแตน คึดฮอด <laughs> แม่นบ่คะ ขอบคุณนะคะ ที่อยากได้ยินเสียงของคุณยาย ยาม <laughs> คิดถึง ไม่ได้ดูหลายวัน ขอบคุณค่ะ <laughs> อ๋อ เขา โอ้ย ลิ้นกับฟันค่ะพี่น้อง อย่างนั้นแหละ เดี๋ยวเขาใจดีเขาก็มาหากัน คือ โอ้ย ผิดกันดูแสดงลูกดก ลูกๆ เมื่อไหร่จะมา <laughs> มันเป็นเรื่องของเรา เขาระหว่างสองคนค่ะพี่น้อง พวกเจ้าอย่าลืมเด้อ ถ้าผัวเมียถ้าผิดกันค่ะ เฮาเข้าไปหาเขา เราก็รับฟัง เขาก็พูดกับเรา แต่พอเขาดีกัน เราจะเป็นหมาทันที <laughs> อันนี้คือเรื่องจริงเด้ เรื่องจริงนะคะ คนอื่นเขาพูดไปก็พูดไปอย่างนั้นแหละ อะไรก็ไม่สู้เขาสองคนคุยกันหรอก อ๋อค่ะ รักด้วยยาย ขอบคุณค่ะ หลานไปไหนคะยาย หลานกินนมค่ะ ตอนนี้กินนมอยู่นั่น ยายเปิดช่องน้องเพชรน้องพลอยใจเกินแสน เปิดได้ไหม ย้านคนว่า ย้านคนว่ามาหากินนำหลานอีก เขาเจ้าหังว่าข่อยหากินนำหลานอยู่ ว่าข่อยบ่ฮักหลานแท้ ว่าข่อยเอาหลานมาหาเงินหาคำอยู่ อย่าว่าเถาะ บ่ฮักจั่งใด เอาหยังมาแลกข่อยก็บ่ยอมเด้ล่ะนี่ เว้ยสิมาบ่ฮัก หาเว้า <laughs> คนเราน่ะมัน <coughs> แต่น้องกับอ้าย แต่ลูกท้องเดียวกัน ยังผิดกัน อันนี้ลูกคนละพ่อละแม่แล้วมาอยู่ด้วยกัน มุเจ้าว่า อย่างสมมติว่าคนนี้ใจคิดยังไง และอีกคนหนึ่งคิดยังไง มันคิดคนละอย่าง ความคิดคน แล้วทีนี้ถ้าจะพูดออกไป กลัวเขาว่าเด้ ที่จริงก็คุยได้ ยิ่งคุยกันเท่าไหร่ ยิ่งจะได้เข้าใจ ยิ่งผิดกันดูเท่าไหร่ ยิ่งจะได้ใจกันเด้พี่น้อง ถ้าบ่ผิดกัน เขาสิบ่ฮู้เลยว่าคนนี้เป็น โอ้ คนนี้ใจน้อยเนาะ คนนี้ใจใหญ่เนาะ อย่างเงี้ย อันนี้คือประสบการณ์ของเรา เฮามาก่อน เฮาก็สามารถเว้าได้ว่า เขาอะ มันเป็นเรื่องธรรมชาติของมนุษย์ อีหลี